ขี่เข้าไปจอดหม้องเก่าเราไปก่อนเลย ครับ อันนี้เป็นรถถังเก่านะครับผม เป็นอุทยานค่ายทหารเก่า ค่ายทหารเก่า มาจอดโชว์ไว้ แล้วเข้าไปเบิ่งทางในกันนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวกร คนสกลนะครับ วันนี้พามาเที่ยว อุทยาน ค่ายเก่าค่ายทหารเก่านะครับผม เป็นอุทยานของเก่าแก่ของ นะก็ใกล้ๆกับที่บ่าวอยู่นะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผมว่าข้างในมีอะไรบ้าง ที่ตรงนี้จะเป็นค่ายทหารเก่านะครับผม มาดัดแปลงเป็นสวนหย่อมให้คน ออกกำลังกายกันให้ชาวบ้านมาออกกำลังกายกัน เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปดูข้างในนะครับผมว่ามีอะไรบ้าง สวนหย่อมนี้จะอยู่ในเขตซินจวง เขตซินจูครับ ใครว่างก็มาเดินเล่นมาเที่ยวได้ครับผมตอนเย็นๆ มีที่เล่นบาสมีที่ วิ่งออกกำลังกายสนามบอลก็มีนะครับ เป็นค่ายทหารเก่า มาสามารถมาเล่นมาเที่ยวได้ สถานที่ก็
หัวเข้าไหวก็พี่เหรอ
ร่มรื่น
ไปนั่งคนเดียวพี่ก็ไทย นี่มองจะไปไทยใช่เนาะ
ครับผมไปกันเลยดูข้างในกันเลยครับ
คือมาของมันก็เป็นจุดยังกลุ่มอยู่นี่เหรอ
อืม กระทุบออกหมดละ
ไม่รู้เงียบ
เดี๋ยวเขาจะทุบออกปลูกหญ้า
อ่าตอนนี้มันโดนเลยเนาะ เงียบเงียบไว้
อืม ทุบออกหมดละ
โอ้โหลงเลยว่ะ มันก็ว่าเนี่ยมันก็มันก็เห็นบ้านหลังนั้นว่ะ
จะเป็นต้นต้นกระดุมทองไงเนาะ ต้นกระดุมทองแล้วเนี่ยยังบ่ออกดอก
โอ้ขนาดนี้งามเนาะ
อืม ต้นกระดุมทอง
โอ้ยว่าบ่เดี๋ยวนี้เย็นเมื่อได้ อากาศทะเลยังสิหนาวครับเดี๋ยว
มาออกกำลังกายหลาย
มันสนาม เข้าไป
สนามบอลด้วย
ไปยืนท้ายทั้งหัว
ไปนั่งนั่งใส่เอา นั่งเนี่ยวะเก้าอี้เนี่ยวะ
นั่งนี่บ่
นั่งเห็น
นั่งนี่บ่พี่
นั่งใส่บ่นั่งเนี่ย เอ๊ะนั่งนั่งมักหิน
นั่งไป อู้ดีดีใส่
อืม
นั่งแบบนี้ อืมทำนี่จ๋ากัน
อืม เอาโหลด เอาไปใส่โหลด
เดี๋ยวพูดเนี่ย
โอ้ลมดีขนาด
มันโล่งดี เออเขาอยู่มันโล่งดีแล้วว่ะ ที่จริงก็มองอย่างนี้
อืม มาออกกำลังกายแต่เฮามาหากิน
หัวจะเปลี่ยน เปลี่ยน หาสารมาเรียนสอบเรียน ก็ได้ เดี๋ยวเดือนหน้า ก็เดือนหน้าต้องมีแล้วเงิน อ่า หางยาวเลย เรียนบ่ตาม มันอยู่สูงเลย
นี่สูงแล้วเย็น ต้องบ่ไปนั่งตากแดด
<laughs> อยู่หนาว
หนาวบ่
บ่เห็นเงินบ่ปานใดดอก นี่ต้องฟังมันก็ดี ธรรมดาทุกคน ปีหนึ่งก็ไวเด้อล่ะปีหน้าโอ้เดือนหน้าก็เมษาแล้วถ้าเบิ่งแป๊บๆเดี๋ยวบ่ว่าก็ว่าสิ้นปีเดี๋ยวแป๊บๆเราก็ได้เงินค่า
อืม
เงินครบรอบเงินภาษีอันนี้โอ้ เดือนหน้าก็เมษาเนาะ โอ้ต้องอัดเต็มเดือน เฮ็ดงานคือมานั่งออก เดี๋ยวเราบ่ได้เฮ็ดงานบ่หรือออกเครื่องมื้อ อืมเอาสิยกไปนำ
กินไหมกินไหมกินไหม
ยกไปนำตั่วเสียหนมจักอันหนึ่ง อืมกลับกลับ
ส่วนว่าว่าแอนมาเล่นนำเนี่ยบักน้อยๆเบิ่งเด้อ
ฮะ
<laughs>
โอ้ย้าน เด็กน้อยมันเล่นเก่งบ่ได้เนาะ
อืม
เดี๋ยวข้อยกินเบียร์บ่ฮึ
มันเป็นหยัง
บ่เป็นหยังเนาะ มันเราว่างเราบ่ได้ไป บ่มีกล้องมั้ง ถึงสี่โมงยัง
อืม
โอ้น่าสิแดดแล้วเนาะ โอ้คือหมากอันนี้มันกินบ่ได้หมาก หมากตามปี
มีแต่ต้นไทรเนาะเบิ่งเขาเจ้าปลูกแหมเป็นล็อกเป็นล็อกแหม
อู้เขาหยังปลูกลงเขาหยังกันเขาแมคโครมาอั่นโหนลงบ่
อืม
มันรากมันเป็นเงื้องจั่งซี้
มันโค่นน่ะแหล้วเนี่ย มันโค่น
แต่เขาสิเอาออกมันก็บ่ยากเดะล่ะเขาเอาแมคโครมาเขาเอาอั่น เลื่อยน้ำมันมาตัดปาดปาด
อืม
เป็นของหลวง
ปลูก ปลูกล็อกไผล็อกมันเลยต้นไทรเนี่ย
เป็นไทย ของเหลืองของหยังเนาะ
อืม
สาธารณะ
เล่นฟุตบอล มันเจ็กหรือเวียดนามเลย
เออเพราะว่าอยู่เว้าเวียดนาม ไปถามมันเกี่ยว อ่ะ
เวียดนาม
เกี่ยวเกี่ยวบ่ได้ โอ้ยอยู่หลายกัน ไทยบ้านมันก็ พอกันมันก็หลายว่ะ
อืม
ไทยมันก็หลายอยู่
เขามาแล่นเขามาย่าง โอ้ผักนอก ผักนอกหลายไปแล้วเนี่ย
อืม สมองก็ขึ้นคือกันแล้วทีนี้
อืม
นั่นเขาอยู่ใต้ห่มใต้อะไรเขาอยู่ ผมคุ้มหมองอย่างนี้
ใช่ละมันมีแต่ป่าผักนอก
เออ
หลายคักมีแต่ผักนอก
หลายแล้ว แล้วขึ้นขึ้นเป็นหนีเลยเหรอ
เป็นป่าอยู่
มันเป็นสามันเป็นหยังเป็นสา
หนทางอยู่ใต้ ทางรถตัวน่ะ
โอ้เออเนาะ
ทางรถที่เฮาขี่มาแต่หลังโรงงานเฮาหั่นเด้
ครับ
พุ่นน่ะมีแต่ป่าผักนอกโอ้ย หลายคัก
นี่โอ้โหแต่ฝนลงมันจะว่าขึ้นเขียวครับงามเลย
อืม
เออดินนี่คือขึ้นยังวะ ข้างข้างนอกนี่
เออมันเป็นเครืออยู่
ครับ ใหม่ใหม่
เครื่องคนอะ
อืม
เก็บอยู่นี่ได้ผักนอกต้องไปเก็บไกล
ครับมา
<laughs> มีฮอดเล่นบาส ตึง ไปกลับ
ตอนแรกเขาอุ่นข้าวเหนียวกินกับลาบ
อืม
กับข้าวคนที่ ปลาทู ตัวนี้ไม่เห็นต่ำอยู่สิ อยู่ที่บ่ครับ โอ้ยขยะในสวนสาธารณะคือบ่มีอยู่ขนาด บ่มีถังขยะตั้งไว้บ้านเรานี่โอ้ยเรื่องหลายเปียกทั้งบ้านนี่เขาบ่ค่อยมีถังขยะนะ
อืม บ่มีเลยแหล้ว
โอ้ยเปียกอีหลีเด้พี่เวลา
แต่ห้องน้ำแต่ห้องน้ำก็ยังบ่เห็นเลย
โอ้ยข้อยยังงึดเงินคือกันอยู่บ้านเราว่าแต่เป็นที่ท่องเที่ยวสถานีเขาสิเฮ็ดห้องน้ำมีขยะตั้งไว้
อืม
แต่ขยะเขายังมาลอถิ่มเนาะโอ้ยบ้านนี้เขาก็
ผมคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ
เฮ็ดถังขยะจั่งซี้
ขอบพระคุณมากครับผม
หากินยาก
ขอบคุณครับ
ก็คือเอาของเลียผมบ่ถิ่มไปจั่งซี้นะมันบ่มีหม้อง
อืม ไปนำรถแหละ
กินไว้หยังกินนำน้ำ
ต้นอันนี้เด้ ต้นหมากฝายนี่
กินนำน้ำเด้หน่วยมัน
ต้นต้นหมากฝายหมากหยังนี่เด้ เด้
โอ้ผมว่ามันต้นบักตูม โอ้ยถ้าต้นบักตูมเอายอดไปกินลาบแซ่บอยู่มันหอมดียอดบักตูมนะ
อืม
คือเขาในเวลามันออกยอดมันเป็น
ต้นหมากฝาย
เขาบ่ปลูกแนวกินได้เนาะ เดี๋ยว
ไปกลับบ้าน
ไปไสต่อบัดนี้
เลาะที่อื่น